เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มยอดบันทึกผมคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะขั้นตอนนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้ง่ายๆเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราเข้ามาที่ Google อ่ะแล้วก็พิมพ์ค้นหาตามผมที่ตรงนี้ไปนะครับว่า smm dollar dot com ผมพิมพ์ไปแบบนี้เนาะ แล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วผมในเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยผมเราก็จะเด้งมาในเว็บแบบนี้เลยเนาะอ่ะและในเว็บก็จะมีเราได้ลงชื่อใช้งานกับสมาชิกด้วยผมใครที่ไม่มีสมาชิกเรากดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครไปเนาะ อ่าแล้วพอเรากดสมัครมาผมในหน้าต่างตรงนี้ก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อผู้ใช้งานเนาะกรอกอีเมลใส่รหัสผ่านผมยืนยันรหัสผ่านอะไรไปเนาะที่ตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเพียงเท่านี้ก็เป็นการสมัครเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือใครมีบัญชีอยู่แล้วจะลงชื่อใช้งานก็กดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปผม อ่าก็กดไปผมที่คำว่าลงชื่อใช้งาน แล้วก็พอเราลงชื่อใช้งานมาหรือสมัครสมาชิกมาในหน้าต่างแรกของเว็บก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผมอ่าแบบนี้เนาะจะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันแล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงนี้ให้กับเราได้มาทำการกันเนาะหรือใครที่ไม่มียอดเงินจะเติมเงินก็ให้มากดที่คำว่าเติมเงินตรงนี้ได้ผมเราก็กดไปเนาะอ่าแล้วกดคำว่าที่เติมเงินผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้นะผมให้กับเราได้เติมเงินกันได้เนาะแล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะผมให้กับเราได้มาเลือกเติมเงินกันได้เนาะแล้วกดดูกันได้ผมที่คำว่าช่องทางการเติมเงินเนาะ อ่าแล้วกดดูที่ช่องทางการเติมเงินผมช่องทางการเติมเงินก็จะเป็นแบบนี้เนาะกับเราได้เลือกเติมเงินกันได้ผมก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องทางแบบนี้ให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้เนาะอ่ะจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ผม True Money Wallet เนาะ Crypto Currency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมกับเราได้เลือกเติมเงินกันได้เนาะสะดวกช่องทางไหนหรือสนใจช่องทางไหนก็เลือกเติมกันได้ตามนี้เลยเนาะอ่ะแล้วพอเลือกเติมเงินไปได้แล้วทีนี้เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันได้เลยนะครับผม อ่ะพอเรากลับมาที่หน้าเดิมของเราแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันนะผมเรากดไปที่หมวดหมู่ อ่ะกดไปที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะแพลตฟอร์มก็ตามนี้แล้วผมทั้ง ไอ จี TikTok Facebook เนาะอ่ะเราจะทำการปั๊มยอดบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยผมเราก็กดไปเนาะอ่ะพอเลือกหมวดหมู่ไปได้ก็มีบริการให้กับเราได้มาเลือกกันต่อผมก็มากดเลือกดูกันเนาะ อ่ะก็จะมีแบบนี้ครับผมผมก็จะปั๊มบันทึกเราก็กดไปเนาะอ่ะเลือกอันแรกเลยแล้วกันนะครับผมพอเลือกไปได้ก็มีคำอธิบายขึ้นมาบอกเราแบบนี้ด้วยนะผมทีนี้ก็ผมให้เราอ่านเข้าใจเพิ่มเติมมันได้เนาะอ่ะหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วผมหลังจากที่เราเริ่มหมวดหมู่และบริการไปเนาะให้เรากลับมาผมที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราผมทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเราบนแล้วที่เอาลิงก์มาวาง อ่ะพอเราวางลิงก์ไปแล้วทีนี้ให้เราใส่จำนวนหรือเราจะปั๊มไปได้เลยผมก็ง่ายๆแค่นี้เองเนาะ อ่ะพอใส่ทีนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะผม อ่าก็แค่นี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะอ่ะพอเรากดสั่งซื้อไปผมระบบจะขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้ด้วยนะผมว่าได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วผมขึ้นมาบอกแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็หลังจากการสั่งซื้อไปผมการสั่งซื้อเราจะเป็นออเดอร์ดิ้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นประวัติการซื้อกับเราได้กดเข้ามาดูกันได้เนาะ อ่าแล้วกดเข้ามาดูด้วยประวัติการซื้อประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์กับเราได้ดูแบบนี้กันด้วยเนาะอย่างออเดอร์ได้ทำการไปสักครู่นี้ก็มีการแจ้งบอกว่าเราดำเนินการแบบนี้ด้วยผมทีนี้ก็เราไปก่อนสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนอะไรเลยเนาะอ่าในระหว่างรอใครเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมทางเว็บหรือว่าอยากจะดูเลยเป็นการฆ่าเวลาในระหว่างนี้ที่เรารอกันอยู่เนาะอ่าก็ได้มีหัวข้อให้ตรงนี้ผมไว้กับเราได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดเข้ามาดูที่คำว่าบริการทั้งหมดนะผมในหน้าต่างตรงนี้ก็ได้เป็นแบบนี้เลยเนาะก็จะให้เราเข้ามาดูกันได้ผมเป็นบริการส่วนต่างของทางเว็บกับเราได้เข้ามาดูกันได้เนาะมีหมวดหมู่และบริการอื่นๆมากมายให้เราได้เข้ามากันได้ผมก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงด้านนี้กับเราได้กดดูกันได้เนาะสนใจบริการอะไรก็จะมีรายละเอียดที่อยู่ตรงด้านนี้กับเราให้กับเราได้กดดูกันได้เนาะอาจจะเข้ามาดูเป็นการเข้าร้านหรือจะเข้ามาดูเป็นการสนใจผมเพื่อจะไปทำการต่อผมก็เข้ามาได้เนาะอ่าหรือว่าในระหว่างนี้ผมที่เรากำลังดูอะไรกันรออยู่แล้วผมหรือว่าเกิดมีปัญหาเนาะในระหว่างรอเนาะแต่แล้วแก้ปัญหาแอดมินก็ได้มีส่วนตรงนี้ให้กับเราได้กดเข้าไปกันได้ผมที่คำว่าตั๋วเนาะอ่าเรากดเข้ามาที่คำว่าตั๋วผมการแก้ปัญหาแอดมินก็ได้ง่ายๆแค่นี้เองนะผมเพียงเรากดเข้ามาเนาะอ่าก็ได้มีอะไรมาพิมพ์หัวข้อพิมพ์หัวข้ออะไรที่ตรงนี้ไปผมกดส่งตั๋วไปเนาะอ่าพี่ตัวนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาแอดมินได้เรียบร้อยเลยแล้วครับผมก็ง่ายๆแค่สองขั้นตอนเองเนาะอ่ะอันนี้ผมเกิดปัญหาอะไรก็พิมพ์ไปครับผมหัวข้ออะไรยังไงก็พิมพ์ไปผมแล้วก็ส่งตั๋วเนาะอ่ะก็ตามนี้สรุปสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะหรือใครใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีสะดวกดีผมเลยใช้งานไปแล้วชอบอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักผมหรือจะที่ใช้งานไปแล้วผมอ่ะก็อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาลองใช้งานเว็บดูผมเราก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมจะเข้าแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะแล้วกดมาผมเราเข้ามาที่คำว่าแนะนำเพื่อนผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่กับเราได้เข้ามากันได้เนาะแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะผมก็จะมีลิงก์อยู่ตรงด้านนี้กับเราได้สามารถมากดคัดลอกนะครับผมเพื่อไปส่งให้เพื่อนนะคนรู้จักกันได้ผมไปการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาในเว็บแล้วก็มาลองใช้งานกันได้นะผมก็ตามนี้เนาะอ่าอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักอะไรยังไงก็เข้ามาที่หัวข้อการแนะนำเพื่อนแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงที่ผมชี้เออชี้เมาส์ไว้ได้เลยนะผมก็ตามนี้เนาะอ่ะก็นี่ครับผมสำหรับหัวข้อการแนะนำเพื่อนหรือหัวข้อวิธีการทำหรืออะไรต่างๆในเว็บที่ผมว่าไปเนาะอ่ะเราก็ดูเลยไปมากแล้วผมทีนี้ลองกลับมาดูผมที่ยอดบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันนะผมตอนนี้ยอดเป็นไงบ้างเนาะอ่ะลองกลับมาดูหน้าจอดูผม อ่ะยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปครับผมอย่างที่ผมเคยกล่าวไปว่าสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะก็ตามนี้ครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดกำลังขึ้นแล้วหรือขึ้นเยอะเออกำลังขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นสิบเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ผมยอดบันทึกของเราก็ได้ขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วผมก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็นี่เลยผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะผมสำหรับใครที่อยากจะทำตามเนาะเพียงพิมพ์ค้นหาเว็บ smm l a l a dot com หรือว่าจะกดเข้ามาในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้เนาะกับลิงก์เว็บนะครับผมเข้าเรามาแล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการจะทำการกันนะผมกดสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ไม่ต้องใจร้อนอะไรเลยเนาะอ่ะก็เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะก็ไม่มีอะไรมากเลยนะผมก็จะฝากไว้ในเพียงที่นี้แล้วกันนะผมก็พูดมากจนเจ็บคอแล้วผมก็ฝากไว้ในเพียงที่นี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับ